เพื่อนๆรู้หรือไม่คะว่าตอนนี้ทางมาม่าเปิดร้านอาหารมาม่าสเตชันทดลองระบบก่อนขายแฟนชายแล้วนะคะ หลังจากที่เปิดตัวร้านอาหารเมนูมาม่าไปแล้ว2สาขาล่าสุดเปิดร้านโมเดลมาม่าสเตชันครับตรงข้ามหน้าโรงเ,เรียนเตรียมบุดมศึกษาพัฒนาการซอย53ถือเป็นร้านอาหารต้นแบบสาขาที่3ที่มีเมนูมากมายมากกว่า30เมนูทั้งสไตล์ไทยและม่อไฟเกาหลีในราคาเริ่มต้นเพียง69-159บาทนอกจากนี้นะคะทางมาม่ายังเตรียมเปิดร้านมาม่าสเตชันเพิ่มอีก20-30สาขาในปีพศ2566-2567ปีพศนี้นะคะ แต่จะอยู่ในรูปแบบโมเดลต้นแบบก่อนที่จะวางขายแฟนชายจริงนะคะ สำหรับใครที่ถามว่าถ้าซื้อแฟรไชส์มาม่าจะคุ้มไหมนะคะตอนนี้แต่ละสาขานะคะทำยอดขายเฉลี่ยว,วันละ5 0 0 0ถึง6,000บาทถือว่าพอมีกำไรพอสมควรอยู่นะคะซึ่งตอนนี้นะคะมีผู้สนใจแฟรไชส์มาม่าก,กันเป็นจำนวนมากแต่ทางเจ้าของแบรนด์นะคะบอกว่าจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาร้านต้นแบบก่อนจึงเปิดทดลองโมเดลเพื่อกำหนดมาตรฐานแฟรไชส์ที่เหมาะสมก่อนการขายแฟรไชสยจริงค่ะค่ะสำหรับใครที่สนใจแฟรไชส์มาม่านะคะต้องอดใจรอกันอีกนิดนึ่ ก่อนนะคะคหรือสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ช่องทางไทยแฟนชายของเราได้เลยนะคะหรือใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ